ใส่เสื้อ I'm noob ใส่แล้วไม่ดูหัวใจฉันหยุดอู้อู้มันเท่ที่สุดใครๆก็ใส่ I'm noob เป็นเสื้อตัวตึงทุกคนต้องหลบให้หนู โอ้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 
เสื้อ I'm Noob ใส่แล้วไม่ noob ของแท้ซื้อได้ที่ร้าน Vibeon เท่านั้น ขายอยู่ที่ร้านนี้ร้านเดียวนะครับ ร้านอื่นของปลอมนะฮะ ทุกคนครับ นี่คือ map สร้างเครื่องบินที่เราเคยเล่นไปนะฮะ map นี้เนี่ยตอนแรกก็ไม่ได้เอะใจอะไรมาก แค่สงสัยว่าทำไมหน้าร้านค้าตรงนี้ ถึงมีระบบคล้ายๆกับ Grow a Garden เป็นหน้าแบบเป็นสต็อกนะฮะ คือ UI เหมือนกันเลย ตอนแรกก็แค่สงสัยนะครับ แต่ตอนนี้หายสงสัยแล้ว ทุกคนดูตรงนี้นะครับ นี่คือหน้าเว็บของเกมนี้ สร้างโดย Budget Gaming อาจจะไม่คุ้นหู แต่เมื่อคลิกเข้าไปที่ตรงนี้แล้ว คุณจะเห็นว่า Budget Gaming นั้น <laughs> by Dubic คือเกมเพิ่งจะมีอัปเดตไปนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าตอนอัปเดตเนี่ยคนเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้คนเล่น150,000นะฮะ ซึ่งไม่รู้ว่า Dubic เนี่ยเพิ่งซื้อไปหรือว่าเป็นเจ้าของแต่แรกอยู่แล้ว แต่ว่าตอนนี้คือ Dubic and Dubic ไม่ว่าคุณจะไปไหน คุณจะเล่นแบบไหน คุณจะอยู่ที่ไหน เขาจะตามคุณไปทุกที่ เพราะเขาคือ Dubic <laughs> อ่ะอัปเดตมามีอะไรบ้าง ในร้านค้าอ้อมีตรงนี้ อันนี้คือ Bloodmoon Event อ๋อ เป็นสุ่มเหมือนตาลาเลโลตาลาล่าใช่ไหม ถ้าเราสุ่มก็คือใช้เป็นหน่วยอันนี้ หน่วยดวงจันทร์ ซึ่งเรายังไม่มี ถ้าใช้ Robux คือ 49 Robux สุ่มได้ 3 อัน มีใบพัดที่เป็น Bloodmoon แล้วก็มีอะไรนะ อันนี้ปีกใช่ไหม ปีก Bloodmoon แล้วก็เงิน สุ่ม 3 ครั้ง 49 Robux เพิ่ม 2 โชค แรก ๆ คุณอาจจะยังรู้สึกว่า เอ้ย ราคายังไม่สูงนะ เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน ให้มันไปเรื่อยๆ รู้สึกว่าอีก map หนึ่งนะฮะ ตอนนี้ที่ไม่ได้อัปเดตมานานแล้ว แล้วก็กำลังจะอัปเดตเนี่ยจำได้ไหมฮะ map ขโมยปลานะครับ เหมือนจะไปอยู่ในมือดูบิ๊กเหมือนกัน โอ้ ไปทุก map <laughs> เหลืออะไรบ้าง มันกี่เปอร์เซ็นต์ล่ะ ไม่บอกเปอร์เซ็นต์ อ๋อ บอก ตรงนี้ 0.5% ถ้าปีกเนี่ย 1%ใบพัด 0.5%ใบพัด Bloodmoon Bloodmoon ทุกเกม Steal a Brainrot ก็ Bloodmoon Grow a Garden ก็ Bloodmoon สร้างเครื่องบินก็ Bloodmoon Bloodrot Bloodmoon เป็นอีเวนต์เดี๋ยวมีพายุ แน่นอน นี่คือเรียกว่า โอ้ยไม่จอด เรียกว่าคือช่วงขาขึ้นของดูบิ๊กเลยนะฮะ ช่วงนี้ ใบพัดอะ 0.5% แล้วแถมคืออันนึงคือก็ยังไม่ได้ช่วยเท่าไหร่นะ ต้องติดหลายๆอัน เดี๋ยวลองดูก่อน เดี๋ยวลองดูก่อน แป๊บหนึ่ง ให้ได้ก่อน ให้ได้ก่อน ทั้งปีกทั้งใบพัด โอ้ ระบบเสียน้อยๆจ่ายน้อยๆแต่ว่าจ่ายนานๆเนี่ยมันมาตั้งแต่ A Dusty Trip แล้วนะฮะคือแบบเปิดทีละนิดๆแต่ว่าเปิดยาก เปิดยากเปิดยากมาก พอเปิดยากมากปุ๊บมันก็ต้องแบบ โอ้ มันก็ต้องเติมไปเรื่อยๆไม่ต้องไปเติมนะฮะเห็นดูบิ๊กหรือว่าไม่เห็นชื่อดูบิ๊กก็ไม่ต้องไปเติมนะครับ Roblox เล่นแบบปกติเลย Roblox นี่คือแบบ 99.99% ส่วนใหญ่จะเป็น Pay to Win เพราะฉะนั้นก็เล่นปกติทุก map เลยนะฮะไม่ต้องไปเติมนะครับ ดูวิทยาศาสตร์ก็พอแล้วนะฮะเงิน 18,000 แล้วฮะซื้ออะไรได้บ้างดูสิ ในสต็อกซื้อแบบแพงๆไปเลยอันนี้10,000ยังไม่มี missile ซื้อได้อันหนึ่งซื้อมา แล้วก็ rocket แล้วก็ บอลลูนซื้อมาซื้อมาซื้อมา ใน mini stock ก็ซื้อมาซื้อมา ถังน้ำมัน ถังน้ำมันที่ดีสุดคือ อันนี้ใช่ไหม ซื้อไว้ซื้อไว้ สักพักเกมนี้ถ้าเกิดเริ่มติดตลาดมากขึ้นนะฮะก็จะตามเกม Steal a Brainrot ไป เพราะว่าตอนนี้ Grow a Garden เนี่ยคือก็เริ่มแบบเริ่มนิ่งแล้ว เริ่มอยู่ในช่วงแบบ peak สุดไปแล้วเลย peak สุดไปแล้ว Steal a Brainrot กำลังมาซึ่งผมมั่นใจว่าคุณเจนเดลเนี่ยก็น่าจะมีส่วนอยู่ในเกมนี้อยู่เหมือนกัน <laughs> ทั้งดูบิ๊กทั้งเจนเดล เหนื่อยใจอาการสุ่มเหนื่อยใจอาการเปิดเหลือเกิน แล้วปุ่มปิดเพลงก็ไม่มีนะทำเกมทำ map มาปุ๊บเนี่ยทำปุ่มปิดเพลงก่อนเลย ขอใบพัดก่อนก็ได้ ปีกก็ได้ อะไรก็ได้ ที่อยู่ในช่องสีแดง เลยตลอด skip เลยได้ไหมเนี่ย ไม่มีให้ข้ามด้วย เติมน้อยๆแต่เติมนานๆ นี่คือหลักการของดูบิ๊ก บางอันก็แพงก็แพงเลย บางอันก็แบบถูกๆก็คือเติมเยอะๆโอ้โหเงินเท่าไหร่ละเงิน 24,000 แล้วครับมีอะไรขายบ้างพี่ ซื้อดักไว้เลย ปีกอะปีกมาปีกอ่ะน้ำมันมาถังน้ำมันมา อ่ะใบพัดใบพัดมาใบพัด อันนี้อ่ะมา missile มา Energy Shield มาแล้วมา ไม่ได้ทำอะไรเลยสุ่มอย่างเดียว ในร้านก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มนะของเหมือนเดิมมีแค่ตรงนี้ ก็คือใบพัดกับปีกที่เป็น Bloodmoon มีแค่นั้น Scam scam แน่นอน <laughs> ไม่ได้เลย 1% ยังไม่มาเลย โอ้โห โอ้โหดูครับออกแต่ 25% 25% 30% 1% มันก็อยู่นะมีอยู่ในนี้ scam ดูฮะ โอ้โห โอ้ มันจะได้ไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> มันยากมาก โอ้โหเนี่ยมันเฉียดอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ถ้ากดแล้วออกแล้วกดใหม่อ๋อมันก็ยังอยู่ โอ้โหกว่าจะได้ ปีกครับปีกเพิ่งจะมาครับแล้วปีกเดียวด้วยนะ ปีก Bloodmoon Wing ฮะ ติดแบบอย่างนี้ได้ไหม ให้เป็นปีกด้านหลัง เอ้ยได้แฮะ โอ้โหกว่าจะได้ เพิ่งจะได้ปีก กดมาตั้งนาน หมดไปตั้งเยอะ ใบพัด ใบพัดเมื่อไหร่จะมา ใบพัดโอ้ยจอดเถอะใบพัดจะได้จบไป Bloodmoon นะมันจะเร็วแค่ไหนอยากรู้ นอนก่อนได้ไหม เมื่อยแล้วเนี่ย สุ่มจนเมื่อยแล้วเนี่ย <laughs> ตอนนี้เงิน100,000นะครับ <laughs> คือมันเต็มไหมเนี่ยกระเป๋า เป็นเพราะกระเป๋าเต็มหรือเปล่า อ๋อมันก็เพิ่มช่องขึ้นมาเป็น11มันไม่มีกระเป๋าฮะมันเป็นแบบ เปิดต่อครับ <laughs> โอ้เซ็ง สุ่มเป็นชั่วโมงแล้วครับยังไม่ได้เลยฮะใบพัด ไม่ต้องเล่นอะไรเลย <laughs> สุ่มอย่างเดียว โอ้ยขอใบพัดเถอะสุดท้ายแล้ว เดี๋ยวลองมาใช้ดูจนอีเวนต์ไปอ่ะ ยังไม่ได้เลยครับ นี่ขนาดคูณ2โชคนะ Robux นะถ้าใช้ Bloodmoon ปกติสุ่มนี่จะได้ไหมเนี่ย โอ้โห อ่ะ3อันสุดท้าย พอก่อนครับไม่ไหวฮะ สุ่มเป็นชั่วโมงยังไม่ได้เลย เกินไปเกินไป อ่ะไม่ได้โอเค ได้ Bloodmoon Wing มามันต้องลองเปรียบเทียบดูออกให้หมดก่อน ที่นั่งคนขับอยู่ตรงนี้แล้วก็ ลองจาก Better Wing ก่อนนะฮะปีกที่ดีกว่าก่อน เรามีกี่อันนะ เรามีปีกอยู่4อันโอเคมาใบพัดปกตินะฮะดู speed นะฮะ185 stud ต่อวินาที ครั้งก่อนนี่คือไปเร็วเกิน control ยาก speed ได้185โดยเฉลี่ยโอเค โอเคครับคือปกติเนี่ยถ้าเกิดเราซื้อจากในร้านนะฮะเราอ่านรายละเอียดได้ว่าทำอะไรเพิ่มได้บ้างแต่ Bloodmoon ไม่ได้มีเขียนบอก แต่มันน่าจะดีกว่าปีกปกตินะครับลองไปดู โอ้โอ้โอ้ <laughs> มันก็เท่าเดิมนะ มันก็เหมือนเดิมครับ เดาว่าโอ้เดาว่าด้วยความหายากด้วยความเท่แน่เลย คือปีกปกติมันจะช่วยเรื่อง speed ด้วยนะ ถ้าเราอ่านจากตรงนี้ เนี่ยทำให้แบบ speed ดีขึ้น control ได้ดีขึ้น อาจจะ control ได้ดีขึ้นหรือเปล่า ถ้าเกิดติดเยอะๆเอามาติดมาใบพัดมีเยอะใบพัดมีเยอะใบพัดมีเยอะโอเคครับทั้งหมดฮะใบพัด ลองดู speed 400 กว่าอ๋อ control ดีขึ้น control ดีขึ้นเล็กน้อย เล็กน้อยเล็กน้อยแต่ speed 400 กว่า เมื่อกี้185น้ำมันกินเร็วมากโอ้โห น้ำมันกินเร็วมาก What ยังไปไม่ถึงโซนแรกเลย ยังไม่ข้ามโซนแรกเลยฮะ น้ำมันหมดแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โห ถังน้ำมันก็เท่าครั้งที่แล้วนะแต่ครั้งที่แล้วคือไปได้ไกลมาก มีเขียนบอกไหม ประมาณนี้ครับนั่งสุ่มตั้งนานเสียเวลากับการสุ่มนี่แหละก่อนไปนะครับคลิป member นะฮะใครที่สมัครสมาชิกไว้สามารถรับชมคลิปพิเศษสำหรับ member ได้นะครับใครถ้าเกิดอยากสมัครนะฮะกดที่ด้านล่างตรงสมัครสมาชิกได้เลยนะครับขอบคุณทุกคนนะฮะ